มาพบกับ JK โนนะคะ ในวันนี้เรามาแนะนำบ้านและที่ดินกันนะคะ หลังนี้ค่ะอยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ ทุกท่านอยู่ในแหล่งของชุมชน พื้นที่กว้างๆสามารถประกอบกิจการร้านค้าร้านอาหารได้สบายเลยนะคะ พื้นที่ขนาด 2 ไร่ 1 งาน 91 ตารางวาค่ะ ราคาแปลงนี้ 1,290,000 บาท ตัวบ้านนะคะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ มีห้องโถงด้วยนะคะ ไฟฟ้าประปาครบค่ะ อยู่ติดกับถนนลาดยางเลยนะคะทำเลดีค่ะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 15 กิโลเมตร ห่างจากตลาดบ้านบ่อน้ำ โลตัส เซเว่น 12 กิโลเมตรค่ะ อยู่ที่บ้านเชียงพัง ตำบล นากว้าง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อยู่ในเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ สนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ เพื่อเข้ารับชมพื้นที่แปลงจริง เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ